น้ำเดือดแล้วเอาผักกาดลงไปเลย นี่ครับ รอ 5 นาทีนะครับ ช่วงนี้ปรุงรสไปเลยครับ เหมาะครับ กลิ่นหอมออกแล้วเด้อท่านผู้ชม มาเด้อครับ ซบกับข้าวเตรียมไว้ เดี๋ยวมากิ๋นข้าวเลย
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม ข้าวเหนียว
หมากผักพึก
ผักพึก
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 หมากผักพึก
ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับ ยันต์ชาแนลวันนี้จะปาท่านผู้ชมมาเยียะแก๋งผักกาดนะครับ แก๋งผักกาด แก๋งผักขี้หูด แก๋งผักจีนะครับ ใส่หัวป๋าแห้งนะครับ แก๋งเมียงๆ เฮาครับ เหมาะเด็ดขาดครับ ครับผม เฮาเตรียมผักล้างหัวป๋าเรียบร้อยแล้วก็มาตำน้ำพริกนะครับ พริกแก๋งเฮาก็มีหอมขาวนะครับ มะแขว่นนะครับ พริกแห้งนะครับ ตะไคร้นะครับ กะปินะครับ
หอมแดงอ่ะ
หอมแดง น้ำปลาร้าเล็กน้อยนะครับ แซ่บนัวแซ่บนัวครับ ครับผมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับพริกแกงผักกาดเราครับ ขั้นตอนต่อไปครับ เอาหม้อตั้งไฟครับ เอาน้ำมันลงไปเล็กน้อย แล้วก็คั่วพริกแกงเราให้หอมๆสักหน่อยนะครับ น้ำมันเล็กน้อย แล้วพริกแกงลงไปคั่วเลยครับ ใช้ไฟอ่อนๆคั่วหอมๆนะครับ
อ่า
ครับ เสร็จแล้วเอาน้ำล้างครกครับ เทลงไปเลย เติมน้ำรอน้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดแล้วเอาหัวปลาลงไปนะครับ ใส่ในหม้อ รอหัวปลาสุกนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาผักกาด ผักจีผักชีหูดลงไป เหมาะเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม แกงผักกาดใส่หัวปลาแห้งครับ น้ำเดือดแล้วเอาผักกาดลงไปเลย นี่ครับ รอ5 นาทีนะครับ ช่วงนี้ปรุงรสไปเลยครับ ผงนัว รสดี ก็เหมาะครับ กลิ่นหอมออกแล้วเด้อท่านผู้ชม มาเด้อครับ ซดกับข้าวเตรียมไว้ เดี๋ยวมากิ๋นข้าวด้วยกั๋นครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ แก๋งผักกาดใส่หัวป๋าแห้งครับ ตักใส่ถ้วยเลย ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผมยันต์ชาแนลวันนี้ป้าท่านผู้ชมมากินแกงผักกาดใส่หัวปลาแห้งนะครับกับข้าวเมียงๆเขานะครับ นาเดอร์ครับท่านผู้ชมมากินข้าวด้วยกันครับ แกงแล้วใหม่ๆกินฮ้อนๆครับ หัวปลาแห้งผักกาดผักจีผักขี้หูดนะครับ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งบ่ได้เด้อครับ หัวปลาแห้งนี่เป็นหัวปลาสวายนะครับ มันจะมันๆหน่อย หอมผักจีครับ ฮ้อนๆนะครับ น่าเหมาะ โอ้สุดยอดบ่ผิดหวังครับ มาเด้อครับท่านผู้ชมเจาะกับข้าวมานั่งกินด้วยกันครับ แซ่บนัวแซ่บนัวครับ เมนูนี้ก็ไม่ได้ยากกินเหมือนนั่นนะครับแกงผักกาดใส่หัวปลาแห้งนั่นนะ สดน้ำมันห่อน ผักกาดผักจีครับ โอ้ผักกาดอยู่หลุมครับ สุดยอดครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยลองก็เอาไปฝึกงานได้นะครับแกงผักกาดใส่หัวปลาแห้งนะครับ จะแกงใส่หัวปลาแห้งก็ได้แกงใส่จิ้นก็ได้แกงใส่ปลาจี้ก็ได้นะครับ ปลาดุกปิ้งก็ได้ น้ำพริกแค่สูตรเดียวกันนะครับ เหมาะ พริกแกงกับหอมมาแค่นครับ ประทับใจ ก็ผมจะได้กับดีลืมเด้อครับสนับสนุนยันชาแนลด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามาพอใหม่ก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่ สนับสนุนพออยู่เดิมอยู่แล้วก็ขอขอบคุณนักๆขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ยันชาแนลนะครับ จะพยายามสู้ต่อไปครับ ตอนนี้ฝันยังแบบประสบความสำเร็จเลยนะครับ พยายามเนี่ยให้ความฝันให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะครับ มีติติเลยครับวันนี้ พริกแกงกระจับ ผักกาดกับเหมาะ หัวปลาแห้งเนี่ยบางคนคิดว่ามีตี้กิ๋นนะครับ แต่ความจริงตี้กิ๋นปลาเลอะเนาะ กิ๋นกับข้าวเจ้าก็ได้นะครับ กิ๋นกับข้าวนึ่งก็เหมาะ แต่ยันต์ชาแนลนี่ต้องข้าวนึ่งนะครับ ลูกคนเมียงนะครับ กิ๋นข้าวนึ่งมาแต่น้อยเนาะ เหมาะครับ ขอสุมาอภัยเด้อครับท่านผู้ชม บางท่านอาจจะ ก๋านกิ๋นอาจจะบ่ค่อยสุภาพนะครับ แก๋งผักกาดนี่บ่ดีแก๋งหื้อมันสุกล้ำนะครับ แก๋งหื้อมันเขียวๆ อยู่เนาะ บ่ดีหื้อมันเหลืองนะครับ ประทับใจ บ่ผิดหวังครับ เรียบร้อยครับ อิ่มแน่นจ๊ดครับ ครับผม สำหรับยันต์ชาแนลในคลิปนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ เรียบร้อยครับ แกงผักกาดใส่หัวปลาแห้งครับ พร้อมวิธีทำนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่สนับสนุนยันต์ชาแนลนะครับ เดี๋ยวปะกั๋นคลิปต่อๆ ไปครับ ขอบคุณครับ
คลิปจบแล้วกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ